แจนจะมารีวิวเปิดกระเป๋าลูกเรือนะคะ แจนมีอยู่ 3 ใบด้วยกัน มาดูกันว่าลูกเรือเขาเก็บกระเป๋ากันยังไง อันนี้จากประสบการณ์ของแจนนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ใบนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นใบหิ้วนะ หนัก 15 กิโล เหตุผลที่เลือกใบนี้เนี่ยเพราะว่า <laughs> มันมีพื้นที่จำกัด <laughs> ไม่งั้นแล้วก็จะเอามาเยอะเกินไป เป็นล้นกระเป๋าข้างหนัก อย่างเช่นพวกเครื่องสำอางของชิ้นเล็กๆที่มันมีน้ำหนักอะค่ะ ก็จะเอาวางไว้ที่กระเป๋าใบนี้นี่เปิดแล้วตึ้งถามว่าแจนมีอะไร นี่ค่ะ สนับเข่านะ เอามาเลย สนับเข่าไม่พอ นี่คือ อันนี้คือ safety belt สนับเอวค่ะ เพราะว่าทำงานแบกหามหนัก แล้วเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเราก็ต้อง safety ตัวเราเอาไว้ ต่อมา อันนี้คือขาดไม่ได้ค่ะ แล้วใจขาดแจ่วบองค่ะ อันนี้ลูกเรือแบบว่าช่วยชีวิตลูกเรือมาได้เยอะ แล้วก็จะมีพวกขนมให้ดูแจ่วบอง แจ่วบองของจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าเนี่ยแหละช่วยชีวิตลูกเรือได้ดีนะหนึ่งกระปุกกินได้เยอะนานมาก แล้วก็ไม่เสียง่ายด้วย เก็บได้นานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่พวก charger แล้วก็สายไฟทุกอย่างก็จะแยกออกมาปุ๊บกระเป๋าเวลาเข้าห้องน้ำก็จะมีแชมพูสระผม อันนี้ก็กระเป๋าเครื่องสำอางนี่ อันนี้ของนารยาบอกเลยว่าใช้ดีมากนะกระเป๋านารยารุ่นนี้ โอเค ก็จะมีพวกไดร์เป่าผมก็อยู่ในนะคะ แล้วก็นี่เลย <laughs> เบนโตะเวลาไม่มีแรงเราก็อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆเบนโตะค่ะ เพราะว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็เอามาได้เยอะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ รองเท้ากระเป๋ารองเท้าเลยนี่ดูซะก่อนโลโก้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดใส่ได้หลายคู่คุ้มมากนะ อันนี้ก็นี่เครื่องสำอาง เยอะไหมใหญ่ไหมนี่คือเครื่องสำอางนะเครื่องสำอางอยู่บ้านไม่แต่งหน้าเอาเครื่องสำอางแบกมาทั้งหมดมาแต่งหน้าบนเรือโอเค อันนี้ก็พวกเหมือนจะเป็นพวกยาบำรุงนะยาบำรุงก็ต้องเอามาด้วยนี่หมดแล้ว นี่คือกระเป๋าใบแรกหนัก 15 กิโลกรัม